รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
นับตั้งแต่สาธารณรัฐประชาชนจีนได้ดำเนินการบุกเบิกพัฒนาภาคตะวันตกครั้งใหญ่เมื่อสิบปีก่อน ภาคตะวันตกของจีนวันนี้จึงถูกใช้เป็นช่องทางเปิดสู่พื้นที่รอบชายแดนได้อย่างครบวงจร ทั้งทางบก ทางน้ำ ทางอากาศ และจะเป็นทางออกสู่ทะเลอันดามันในอนาคต ตามยุทธศาสตร์ของจีน จีนต้องการเชื่อมต่อชายฝั่งตะวันตก จีนได้กำหนดแผนพัฒนาเศรษฐกิจภูมิภาคตะวันตก โดยยกฐานะให้มณฑลยูนนานเป็นเสมือนด่านหน้าของการเปิดสู่เส้นทางทะเลอันดามัน ซึ่งจะทำให้การพัฒนาครั้งนี้ขยายไปถึงอาณาบริเวณที่จีนเคยมองข้ามและขาดการพัฒนามาก่อน ของมณฑลห่างไกลทางภาคตะวันตกเฉียงใต้ ซึ่งประกอบด้วยพื้นที่ห่างไกลในสี่มณฑล คือมณฑลยูนนาน มณฑลกุ้ยโจว มณฑลซื่อชวน และมณฑลชิงไห่ รวมถึงเขตปกครองตนเองสองเขตของทิเบตและกวางซีมณฑลยูนนานมีข้อได้เปรียบกว่ามณฑลอื่น เนื่องจากยูนนานเป็นมณฑลที่มีแม่น้ำสำคัญไหลผ่านประเทศต่างๆอยู่หลายสาย จึงสามารถใช้เป็นด่านหน้าในการพัฒนาเส้นทางคมนาคมทางน้ำสายนานาชาติ ที่จะเชื่อมโยงไปถึงประเทศรอบข้างได้ถึงสามเส้นทาง เส้นทางขนส่งทางน้ำสายลานชางเจียงหรือแม่น้ำโขงนั้น ถือเป็นแม่น้ำสายหลักเพียงสายเดียว ที่จีนจะเชื่อมต่อได้ครอบคลุมหกประเทศ แม่น้ำโขงจึงเป็นแม่น้ำทองคำสำหรับจีน เพราะจีนมีอำนาจในการควบคุมปริมาณน้ำ และยังมีข้อได้เปรียบเรื่องการคมนาคม การขนสินค้าทางเรือที่ไหลตามน้ำ ผ่านเข้าสู่ประเทศริมฝั่งแม่น้ำโขงได้อย่างคุ้มค่า ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบในการขนส่งทางเรือที่มีค่าใช้จ่ายด้านเชื้อเพลิงลดลง นอกจากนี้จีนยังมีทางเลือกด้วยแผนพัฒนาเส้นทางคมนาคมทางน้ำในแม่น้ำแดง ซึ่งจีนสามารถขนส่งสินค้าทางเรือระหว่างมณฑลยูนนานกับประเทศเวียดนามได้โดยตรงอีกสาย ล่าสุดจีนได้ขยายเส้นทางขนส่งทางบกสายใหม่ ระหว่างจีน ลาว พม่าโดยตรง เพื่อใช้เป็นเส้นทางเชื่อมกับแม่น้ำอิรวดี โดยผ่านถนนสายหลักของพม่า ซึ่งขณะนี้การสร้างสะพานมิตรภาพลาวพม่าแห่งแรกกำลังอยู่ในระหว่างการก่อสร้างอย่างรีบเร่งทริปนี้จากรายการส่องโลก สิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้ เราจึงขอนำท่านผู้ชมไปดูบทบาทใหม่ของด่านการค้าชายแดนในอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย ซึ่งประเทศไทยไม่ควรมองข้ามสิงห์เที่ยวไทยไม่ไปไม่รู้สัปดาห์นี้ สิงห์พาท่านผู้ชมมาที่จังหวัดเชียงราย เมืองชายแดนที่กำลังตื่นตัวกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน สนับสนุนการเดินทางโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด โตโยต้าไฮลักซ์วีโก้แชมป์ ที อาร์ ดี สปอร์ตทีโว แม่น้ำโขงถือเป็นแม่น้ำนานาชาติที่ไหลผ่านพื้นที่หกประเทศ เริ่มจากจีน พม่า ลาว ไทย กัมพูชา ก่อนออกสู่ทะเลจีนใต้ที่ชายฝั่งเวียดนาม ในบรรดาประเทศลุ่มแม่น้ำโขง จีนเป็นเพียงชาติเดียวที่มีศักยภาพสูงสุดในการใช้ประโยชน์จากแม่น้ำ โดยเฉพาะมณฑลยูนนาน ซึ่งเป็นดินแดนที่ได้ชื่อว่าเป็นต้นทางของแม่น้ำสำคัญหลายสาย นับตั้งแต่แม่น้ำโขง แม่น้ำสาละวิน แม่น้ำอิราวดี แม่น้ำแยงซี แม่น้ำจู และแม่น้ำแดง ตลอดความยาว สี่พันหนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรของแม่น้ำโขง แม่น้ำโขงไหลอยู่ในประเทศจีน สองพันหนึ่งร้อยสามสิบ กิโลเมตร ใช้เป็นเส้นเขตแดนระหว่างจีนพม่า สามสิบเอ็ด กิโลเมตร เป็นเขตแดนระหว่างพม่าลาว สองร้อยสามสิบสี่ กิโลเมตร เป็นเส้นเขตแดนระหว่างไทยลาว เก้าร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร ไหลอยู่ในลาว เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร ไหลอยู่ในกัมพูชา สี่ร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร และไหลอยู่ในเวียดนาม สองร้อยสามสิบ กิโลเมตร ประเทศไทยจึงเป็นเพียงชาติเดียวที่ใช้ประโยชน์จากแม่น้ำโขงได้น้อยที่สุด ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดกับแม่น้ำโขงจึงถูกมองเป็นปัญหานอกราชอาณาจักร ในการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเร่งด่วนทางภาคตะวันตกของจีน ได้ส่งเสริมให้เกิดโครงการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับประเทศต่างๆในภูมิภาคนี้เป็นจำนวนมาก เริ่มจากการใช้แม่น้ำโขงเป็นเส้นทางเดินเรือขนส่งเพื่อเชื่อมโยงสี่ประเทศ ระหว่างเขต สิบสอง ปันนาของมณฑลยูนนาน ผ่านไปยังพม่า ลาว ไทย และสุดปลายทางที่เมืองหลวงพระบาง โครงการพัฒนาท่าอากาศยานคุนหมิง และยกฐานะให้ท่าอากาศยานเมืองเชียงรุ่งเป็นท่าอากาศยานนานาชาติ โครงการเชื่อมทางรถไฟสายด่วน คุนหมิง ต้าลี่ ซือเหมา เมืองล่า โมฮาน บ่อเต้น หลวงน้ำทา หลวงพระบาง เวียงจันทร์ หนองคาย กรุงเทพ และโครงการสร้างเขื่อนผลิตกระแสไฟฟ้าบนลำน้ำล้านช้างหรือแม่น้ำโขง ซึ่งรัฐบาลจีนคาดว่าการผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำจะตอบสนองความต้องการใช้ไฟฟ้าของภาคอุตสาหกรรมใหม่ที่เกิดขึ้นภายในประเทศได้ทั้งหมด ขณะที่พลังงานส่วนเกินยังสามารถส่งออกเป็นรายได้เข้าประเทศอย่างมหาศาล โครงการสร้างเขื่อนใหญ่เพื่อเก็บกักน้ำโขงในมณฑลยูนนาน ถูกกำหนดในแผนที่จะก่อสร้างในอนาคตไม่ต่ำกว่า สิบห้า เขื่อน โดยมีสี่เขื่อนใหญ่ที่สร้างเสร็จแล้วคือเขื่อนมั่นวาน เขื่อนต้าเฉาชวน เขื่อนเสี่ยวหวาน และเขื่อนจิ่งหง เขื่อนเหล่านี้ตั้งอยู่บริเวณต้นน้ำ ซึ่งจะทำให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงถูกควบคุมจากจำนวนเขื่อนที่มีอยู่ในปัจจุบัน และจะมีเพิ่มต่อไปในอนาคต ความเชื่อของประเทศไทยที่หวังไว้ว่า อำเภอเชียงแสนจะเป็นเมืองท่าทางการค้าของไทย โดยมีสะพานมิตรภาพไทยลาวซึ่งก่อสร้างอยู่ในอำเภอเชียงของ เป็นประตูการค้าทางบกระหว่างประเทศในกลุ่มประเทศลุ่มแม่น้ำโขงตอนบน ซึ่งเป็นไปตามข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือเพื่อการเดินเรือพาณิชย์ในแม่น้ำโขงระหว่างสี่ประเทศ ด้วยความเชื่อมั่นต่อข้อตกลงดังกล่าว กลางเดือนตุลาคมปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ คณะรัฐมนตรีจึงมีมติเห็นชอบและอนุมัติให้กรมเจ้าท่าดำเนินการก่อสร้างท่าเรือเชียงแสนแห่งที่สอง เพื่อใช้ทดแทนท่าเรือเชียงแสนแห่งแรกที่คับแคบเพราะมีที่ตั้งอยู่ในเขตเมืองประวัติศาสตร์เชียงแสน จึงทำให้ไม่สามารถขยายพื้นที่บริการได้อีกต่อไป ท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนแห่งที่สองใช้งบก่อสร้างไป หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบหก ล้านบาท ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และเปิดใช้งานมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายน ปีถัดมา แต่เนื่องจากระดับน้ำในแม่น้ำโขงลดลงมากกว่าปกติ และยังลดระดับเนิ่นนานกว่าทุกๆปี ที่ผ่านมาท่าเรือพาณิชย์เชียงแสนแห่งที่สองซึ่งมีแอ่งจอดเรือขนาด เจ็ดสิบเอ็ด ไร่ มีท่าเทียบเรือออกแบบไว้อย่างทันสมัย อันประกอบด้วยท่าเทียบเรือแบบทางลาดสองระดับจำนวนสองท่า และท่าเทียบเรือแนวดิ่งหนึ่งท่า กำลังจะกลายเป็นสิ่งก่อสร้างที่อาจไม่คุ้มค่าต่อการลงทุนตลอดไปแผนพัฒนาก้าวกระโดดของจีนเพื่อหาทางลัดไปสู่ชายฝั่งทะเลด้านตะวันตก ส่งเสริมให้จีนมองหาช่องทางพิเศษเพิ่มเติมจากเดิม โดยอาศัยความร่วมมือระหว่างประเทศที่มีดินแดนติดต่อกับจีนโดยตรง เช่นพม่าและลาว
สามารถรับน้ำหนักรถบรรทุกได้เจ็ดสิบห้าตัน
นางสาวพกายมาศเวียรา
แล้วก็
ประธานสมาคมวัฒนธรรมและเศรษฐกิจไทยพม่า
การก่อสร้างนี้ป้องกันแผ่นดินไหวนะคะเพราะว่าตรงในพื้นที่
จังหวัดเชียงราย และยังดำรงตำแหน่งประธานหอการค้าอำเภอแม่สาย
ที่เชื่อมต่อนี้เคยเกิดแผ่นดินไหวมาก่อนเมื่อประมาณ
ได้กล่าวถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้น เมื่อสะพานมิตรภาพลาวพม่าสร้างเสร็จสมบูรณ์
พูดถึงสะพานแม่น้ำโขงแห่งใหม่ระหว่างเมียนมากับ ลาว อันนี้ก็สำคัญมากเลยนะคะตรงนี้เพราะว่าถ้าหากว่าสะพานตรงนี้เสร็จซึ่งคาดการณ์ว่าทางพม่าจะสร้างเสร็จ ประมาณเดือน ก่อนเข้าสู่ประชาคมอาเซียนสองเดือนคือประมาณเดือนสิงหานะคะปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถ้าตรงนี้เนี่ยเสร็จนี่ก็เราคงจะต้องคิดกันหนักหน่อยนะคะเพราะว่า ตรงนี้นี่เชียงของก็อาจจะ อาจจะเบาลงไปนิดนึงนะคะจากกระจุกก็เป็นกระจายนะคะตรงนี้นี่จะช่วยทำให้ รถสินค้าต่างๆที่ไปหนาแน่นกันอยู่ที่เส้นทาง อาร์ สาม เอ เนี่ยกระจายมาทางด้านทางฝั่งเมียนมามากขึ้นโดย คือทะลุมาทาง อาร์ สาม บี ซึ่งก็ย่นระยะทางไปเกือบร้อยกิโลนะคะในเส้นทางตรงนี้และที่สำคัญก็คือเส้นทางตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นทางทางราบนะคะ ข้ามแม่น้ำโขงจาก เขตหลวงน้ำทานะคะเข้ามาตรงจังหวัดท่าขี้เหล็กเนี่ย ตรงนี้นี่ก็ถ้าพูดถึงถ้าเปรียบเทียบกันแล้วก็ดิฉันคิดว่าตรงนี้นี่แม่สายนี่เมื่อเทียบแล้วจะกลายเป็นด่านที่ เทียบกับสามด่านนะคะไม่ว่า จะเทียบกับสามด่านของด่านเชียงแสน เชียงของแล้วย้อนมาที่แม่สายด่านแม่สายนี่จะเป็นด่านที่ใหญ่ที่สุดในอนาคตนะเพราะว่าในทางเมียนมาเนี่ยรัฐฉานภาคตะวันออกเนี่ยมีทั้งสนามบินสนามบินจังหวัดท่าขี้เหล็กนี่ห่างจากแม่สายเราแค่สิบกิโลเองนะคะตอนนี้เนี่ยปัจจุบันนี้เนี่ยวันหนึ่งมี airline ลงมาทั้งหมดประมาณเจ็ด airline ด้วยกันประมาณสิบสี่ flight ทั้งเข้าทั้งออกนะคะก็เป็นศูนย์เป็นเส้นทางการบินเป็นจุดศูนย์กลางของการบินของพม่าในเขตของรัฐฉานก็คือภาคตะวันออกของเมียนมาแล้วอีกอย่างนึงก็คือมีทางน้ำตรงนี้เนี่ย ก็จะมีท่าเรือท่าเรือบ้านโป่ง ท่าเรือของพม่าก็จะมีสองท่าด้วยกันคือท่าเรือ สบโหลยนะคะซึ่งอยู่ในเขตเศรษฐกิจพิเศษที่สี่ลงลงมาก็จะเป็นสะพาน ลาวเมียนมาต่อลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นท่าเรือบ้านโป่ง ตรงท่าเรือบ้านโป่งนี่ในอนาคตนี่ตอนนี้คิดว่าไม่เกินหกเดือนถนนจาก เส้นทางจากบ้านโป่งมาที่จังหวัดท่าขี้เหล็กหรือจะทะลุไปที่เมือง ทะลุไปที่หมากยางระยะทางแค่สามสิบกิโล แล้วท่าเรือสินค้าจีนบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่เอาละขี้เกียจขับขี้เกียจแล่นเรือมาถึงสามเหลี่ยมไปถึงท่าเรือเชียงแสนของเรา จีนหยุดแค่ตรงนี้เรือจีน ที่มีที่น้ำหนักบรรทุกขนาดใหญ่ต้องการหยุดแค่นี้เขาสามารถถ่ายลงสินค้าลงที่ท่าเรือบ้านโป่งแล้วทานแล้วก็ ขึ้นรถบรรทุกสินค้าออกมาที่ท่าขี้เหล็กระยะทางแค่สามสิบกิโล กับที่ถ้าหากว่าเรือจีนจอดตรงนี้ แล้วแต่ว่าถ้าวิ่งไปเชียงแสนจากท่าเรือบ้านโป่งไปถึงท่าเรือเชียงแสนแห่งที่สองเนี่ยระยะทางไปกลับก็ร้อยกิโล ร้อยกิโลนี่ก็น้ำมันก็ต้องใช้มากมายมหาศาล ตรงนี้ก็เราก็ยังมองกันอยู่ว่าถ้าหากว่าเกิดพม่าเมียนมาเนี่ยพัฒนาในเรื่องของท่าเรือบ้านโป่งควบคู่ไปกับ สะพานแห่งที่สะพานแห่งแรกของเมียนมาคือสะพานเมียนมาลาวแล้วควบคู่ไปกับเปิดเส้นทาง อาร์ สาม บี เชื่อมกันกับเมืองลาเขตเศรษฐกิจเศรษฐกิจพิเศษเมืองลาถ้าด่านตรงนี้เปิดเท่ากับเราจะ ด่านนี้คือต้องรองรับหนึ่งทั้งท่าเรือทั้งสะพาน เมียนมาลาวแล้วก็สนามบินนะคะ สนามบินที่จังหวัดท่าขี้เหล็ก ตรงนี้ก็ เราก็ต้องให้ความสำคัญแล้วก็ต้องคิดกัน ว่าจะ เราจะเตรียมตัวรับตรงนี้ได้ยังไงนะคะ
การค้าชายแดนไทยที่จังหวัดเชียงราย มีจุดเชื่อมต่อหลักที่ด่านชายแดนสามแห่ง คือแม่สาย เชียงของ และเชียงแสน ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่า หากสะพานข้ามแม่น้ำโขงที่เชื่อมระหว่างพม่ากับลาวสร้างแล้วเสร็จ ก็อาจส่งผลกระทบกับด่านการค้าทั้งสาม โดยเฉพาะที่ด่านแม่สาย
ในส่วนของถ้าพูดถึงเปรียบเทียบกับทางภาคเหนือตอนนี้นะคะในจังหวัดเชียงรายหรือในภาคเหนือตอนบนของประเทศไทยเนี่ย ระหว่าง ความสำคัญระหว่าง เอ อี ซี กับ จี เอ็ม เอส เนี่ยเราให้ความสำคัญพอกันนะคะให้ความสำคัญเท่ากันแต่จริงๆแล้วจะพูดเลยว่าเราก็เริ่มเอียงไปทาง ทางกลุ่มประเทศในแม่น้ำโขงนะคะตรงนี้เนื่องจากเราใกล้แม่น้ำโขงเรามีท่าเรืออยู่ตรงนี้มีท่าเรือเชียงแสนมีท่าเรือที่ใกล้เคียงคือท่าเรือบ้านมอมของสปป.ลาวมีท่าเรือบ้านโป่งของเมียนมาตรงนี้นี่เราก็ให้ความสำคัญที่จะเชื่อมต่อไปถึงจีน คือท่าเรือสบหลอยของเมียนมาก่อนจะเข้าถึงท่าเรือ กวนเหลยและท่าเรือเชียงรุ่งของจีนซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเราให้ความสำคัญกับจุดนี้มากเนี่ยเราประเทศไทยเราจะได้เปรียบตรงที่ว่าภาคตะวันออกของรัฐฉานตรงนี้ก็ถือว่าเป็นแลนด์ล็อกเพราะว่าเขาไม่มีเส้นทางออกทางทะเลต้องพึ่งเราต้องพึ่งประเทศไทย แล้วสินค้าต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องพึ่งใช้เส้นทางของเราเนี่ยเข้าไปในการที่ไปพัฒนาประเทศของเขา
เดินทางไกลใต้ตะวันสีแดง ใจมันแรงร้ายตามตะวัน คนมีมือมีตีนเหมือนกัน มีหัวใจมีมันสมอง มีเลวดีมีความหมายปอง มีคันลองของความเป็นคน คนคนคนต้องคนให้ทั่ว คนให้ทั่วจากหัวถึงปลายและตีน